มาดูนะครับมาดูหลังติดเสร็จแล้วนะครับ ลิ้นที่ผมว่านะครับมันจะมานี้นะลิ้นที่ผมว่านะครับนี่ มายาวถึงนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะ โค้งขึ้นมานี่มันรองรับกับ ตัวนี้เลยนะครับนี่ นะครับ ฉากมาเลยนะครับตัวนี้ครับ เอาอ้อมมานี่นะครับ นี่นะครับก็จะมืดนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นแนวนี้นะ แนวขวางนี้นะครับ มันยาวขึ้นไปนะครับนี่ยาวขึ้นไปนี่ก็จะเป็นรองรับกับ ที่พักเท้าทางฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ก็ถึงนี้เลยนะครับ ถึงขอบบนเลยนะครับ ถึงขอบนี้นะแต่ยังเหลือตรงนี้นะครับ ก็คงไม่ถึงตรงนี้หรอกครับถึงตรงนี้นะครับอ้อมไปนะครับนี่ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็ตรงนี้ตัดขอบไปตรงล่างข้างล่างนะครับอาจจะ เห็นไม่ชัดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ซิตี้ครับแฮชแบ็กตัวรองท็อปครับ ฝั่งนี้ก็ ดูนะครับดูนะครับขอบจะไปถึง ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปข้างบนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ก็รับตั้งฉากนะครับ รีวิวนะครับให้ละเอียดเลยอันนี้เป็นลิ้นนะครับชิ้นเดียวกันนะครับ ยาวมาถึงนี่นะครับ โอเคนะครับ ไปดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังมีจอมป่วนอยู่นะครับ จอมป่วนออกไปก่อนครับ เบาะหลังที่เป็นแผ่นเดียวกันนะครับแผ่นเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็มีลิ้น ขึ้นมาถึงนี่นะครับ นี่ก็มีลิ้นเข้าไปนะครับมีลิ้นเข้าไปตรงนี้นะ ลิ้นเข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้เข้าไปลึกมากนะครับลึกมาก อันนี้ก็ไม่ลิ้นนะครับ พยายามตรงละเอียดนี้เขาไม่ค่อยบอกกันหรอกครับ นี่นะมีลิ้นเล็กๆนะครับไหลเข้าไปข้างในนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ข้างล่างมันเข้าไปถึง ข้างล่าง ชนเลยนะครับชนเลยนะครับอันนี้มันอาจจะไม่เห็นนะ ครับ นี่นะตรงกลางครับชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงขอบนี้นะข้างล่างนะครับไม่ได้อ้อมมานี่นะ โอเคนะครับ ไปดูเบาะหลังนะครับประตูที่5นะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นแผ่นเดียวนะครับ แผ่นเดียวนะครับมาถึงนี่นะ แผ่นนี้ครับที่ผมรีวิวไปนะมันถึงนี่นะครับ ถึงนี้นะครับนี่ครับ โอเคแล้วก็จะมี2แผ่นนี้นะครับติดอยู่นี่ ผมจะลองพับ เบาะให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ครับเวลาพับเบาะลงมานะครับ มันก็ประมาณนี้นะ คือทางนู้นยังไม่พับนะครับมันก็จะเรียบเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เธอไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวมันติดฝั่งนู้นนะพับลงไปก็จะเรียบด้วยกันนะครับ อันนี้มันติดไอ้ตัวป่วนนะครับอ๋อเสร็จไปเลย ไปไอ้ตัวป่วนมันถอยออกไป ป่วนถอยออกมา นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ โอเคครับราบเรียบนะครับ ตัวนี้เขามีรายละเอียดด้วยนะครับนี่ เป็นร่องสำหรับ เว้นไว้ฝั่งนู้นก็มีรายละเอียด ถือว่า เต็ม10ก็จะ เอา9คะแนนไปเลยครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ จบการ รีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ5ประตูนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ